สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องสวนอุ่นดินค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรากลับมาพบกันในช่วงของไม้ใบค่ะฝนจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับต้น Monstera thaiconstellation ค่ะ หรือที่นิยมเรียกกันว่า Monstera Thai Con นั่นเองนะคะ ใบของ Monstera Thai Con นะคะ เขาจะเป็นลายด่างแบบจุดๆค่ะ แต่ในบางครั้งเราก็สามารถที่จะเห็นว่ามีบางใบนะคะที่ half หรือว่าด่างเป็นปื้นๆได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าเขาเป็นตัวด่างนะคะ ด่างเยอะแบบมีสีขาวเยอะๆเนี่ย ก็จะทำให้โตช้า เพราะว่าด้วยความที่ตรงบริเวณสีขาวนะคะ เขาจะไม่มีคลอโรฟิลล์นะคะ ถ้าได้ลักษณะใบที่เป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้ต้นเขาโตเร็วค่ะ เพราะว่าลายจุดด่างของเขาเนี่ยจะเป็นแค่จุดๆเท่านั้นเอง ในส่วนพื้นที่สีเขียวของเขาก็จะเยอะทำให้เขาเนี่ยมีคลอโรฟิลล์ช่วยในการเติบโตได้เร็วนะคะ เจ้า Monstera Thai Con เนี่ยนะคะ เขาเกิดจากการทำให้เกิดด่างนะคะ เป็นฝีมือของคนไทยเรานี่เองนะคะ ที่ทำให้เกิดความด่างแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นไม้เนื้อเยื่อที่ทำให้ด่าง เวลาที่ไม่ว่าเขาจะออกใบใหม่ออกมาสักกี่ใบนะคะ ใบของเขาก็ไม่มีทางที่จะกลับไปเขียวได้นะคะ ด่างก็คือด่างค่ะ เป็นไม้ไทยที่น่าปลูกมากๆเลยค่ะ เรามาดูบริเวณโคนต้นกันนะคะสำหรับต้นมอนสเตลล่าไทคอนนะคะ ตรงโคนต้นของเขาเนี่ย ตรงข้อของเขานะคะ จะค่อนข้างสั้น จริงๆเขาเป็นไม้เถาเลื้อยนะคะ ตระกูลไม้เถาเลื้อย แต่ว่าข้อของเขาเนี่ยมีลักษณะที่สั้นนะคะ แต่ละข้อตาของเขาเนี่ยสั้นมาก ฉะนั้นเนี่ย เราสามารถปลูกเขาไว้ในกระถางแบบนี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีไม้ค้ำนะคะ เสาหลักเอาไว้ให้เขาเกาะนะคะ แล้วปัญหานะคะโรคหรือว่าปัญหาสำหรับการปลูกเลี้ยงต้นมอนสเตอร่าไทคอนนะคะ ส่วนใหญ่ที่เจอนะคะก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับรากเน่านะคะ เพราะว่า Monstera thaiconstellation เนี่ยเขาไม่ชอบน้ำไม่ชอบความชื้นแฉะนะคะ ฉะนั้น วัสดุปลูกเนี่ยบางครั้งนะคะ ถ้าวัสดุปลูกที่มีความ ชุ่มชื้นหรือว่าเก็บความชุ่มชื้นได้เยอะเกินไป หรือว่ามีส่วนผสมของดินมากเกิน ก็จะทำให้รากของเขานะคะ เน่าได้ค่ะ เมื่อรากของเขาเน่านะคะ ก็จะทำให้ต้นของเขาโทรมแล้วก็เกิดอาการใบเหมือนใบแบบ จะเป็นสีแบบว่าน้ำตาลคล้ายๆใบไหม้นะคะ แต่ถ้ามีปัญหาแบบนี้นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ วิธีการแก้นะคะก็คือให้เราลื้อกระถางออกมานะคะ แล้วก็ตรวจสอบราก ถ้ารากของเขานะคะ มีอาการเน่าหรือว่าดำหรือว่า มีความเสียหายของรากนะคะ ก็ให้ตัดส่วนรากที่เน่าออกนะคะ รากที่มีสีดำออก หลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปแช่น้ำยากันรานะคะ ใช้เป็นพวกแคปเทนก็ได้นะคะ แช่ไว้สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยนำมาลงปลูกในวัสดุปลูกใหม่ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าช่วงที่เพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่แล้วรากของเขานะคะ ได้รับการกระทบกระเทือนหรือว่าเปลี่ยนพื้นที่การปลูกใหม่นะคะ บางทีเนี่ย ใบช่วงล่างๆของเขานะคะ อาจจะมีอาการเหี่ยวนะคะ คล้ายๆกับใบไหม้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ให้ตัดใบข้างล่างๆทิ้งได้เลย เพราะเดี๋ยวเขาตั้งตัวได้เมื่อไหร่นะคะ ใบที่ออกมาใหม่ของเขานะคะ ก็จะออกมาสวยเหมือนเดิมค่ะสำหรับวัสดุปลูกนะคะ ที่เราควรจะนำมาปลูกต้นมอนสเตลล่าไทคอนนะคะ ควรจะเป็นวัสดุปลูกที่มีความโปร่งนะ อัตราส่วนของวัสดุปลูกที่ฝนใช้นะคะ ก็จะมี ดินใบก้ามปูนะคะ 1 ส่วน มะพร้าวสับเล็กนะคะ อีก 1 ส่วนค่ะ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะ 1 ส่วน และอย่างสุดท้ายนะคะ ที่ฝนจะใส่ก็คือจะเป็น ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตร 13 13 13 นะคะ ใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับเขาด้วยนะ ก็ ต้นมอนสเตลล่าไทคอนนะคะ เขาไม่ชอบความชื้นมาก เราสามารถลดน้ำเขานะคะ ประมาณ 2 วันครั้งก็ได้ค่ะ เพราะว่า ถ้าเราลดน้ำเขามากเกินไปนะคะ เขาก็อาจจะรากเน่าตายได้ ส่วนถ้ายิ่งเรานำไปเลี้ยงไว้ภายในอาคารนะคะ เราก็ลดน้ำเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งก็พอค่ะ ฝนก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขกับการเลี้ยงไม้ด่างนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย